เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีตัวละครประจำสัปดาห์นะผมก็ตัวละครนี้มีชื่อว่า อิมมอร์ทัลเทอร์รา นะครับผมมึงก็สรรหาทำจริง สรรหาทำชิบหายเลยนะครับผมก็เอาจริงๆนะรอครึ่งชั่วโมงเพื่อ เอาตัวนี้ มัน เหี้ยจริงคือมันแย่มากเลยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะอธิบายนะผมว่าตัวละครตัวนี้ความสามารถพิเศษคืออะไรนะครับผมก็ตอนนี้เพชรก็น่าจะบอกแล้วว่ามันจะมีเวลาเก็บอยู่นิดนึงก็ยังดีนะครับผมโอเค โดยความสามารถพิเศษของน้องก็คือเมื่อก่อสร้าง 70% นะครับผมจ่ายค่าผ่านทาง 5 เท่านะครับผมเพื่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็อีก skill นึงคือเมื่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะผม 95% ดูดผู้เล่นด้านหลัง 4 ช่อง 100% บังคับผู้เล่นไปยังที่แพงที่สุดของฉันคือมึงสรรหาคือจะบอกว่า <coughs> คำว่าคอชอมึงเขียนเป็นตัวย่อคือเขียนทำเพื่อ คือเขียนทำเพื่อ <laughs> โอ้ คือมึงก็สรรหาเขียนเลยเนาะตรงๆ เอาตรงๆนะคือไม่ต้องเขียนก็ได้มันเขียนมาเลยของฉันไปเลยคือแบบคนเล่นอ่ะมันจะได้รู้เลยคือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมานี่คือผมพูดได้เลยว่า มีงงกัน ไก่ตาแตกนะครับผม ก็อีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะผม 70% จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานสุ่มเรียกฟตข ถามจริงนะไอ้คำว่าฟตขของคนอื่นอ่ะ คือคนที่ไม่ได้เล่นเกม มันอาจจะแบบว่าฝ่ายตัวเองเปล่าฝ่ายตนข้างเปล่าแต่ที่จริงมันแปลว่าฝ่ายตรงข้าม มึงสรรหาเล่นคำมากเลยนะ GM โอ้โห น่าตุบเนาะเอาตรงๆแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างนะครับผม 65% ติดตั้งกับดักสปริง <sighs> สุดยอดเลย คือง่ายๆนะตัวนี้คือจะเป็นสายที่ถือว่าบังคับไปยังผู้เล่นที่แพงที่สุดเนาะก็เอาตรงๆนะมึงก็สรรหาทำ ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะรอบหน้า มันชวนปวดหัวนะครับผมส่วนวิธีการหานะผมก็สุ่มจากกุญแจเนาะโดยวัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับ จะมีดังต่อไปนี้นะผมให้คุณนะครับผมสะสมนะผมเหรียญสายรุ้ง4เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะครับผมเพื่อแลกเป็น อิมมอร์ทัลเทอร์รา ถ้ามี อิมมอร์ทัลเทอร์รา ก็สามารถแลกเป็นอัญมณี costume ได้นะครับผมโดยความสามารถ costume ก็จะรู้สึกจะเป็นความสามารถคล้ายๆเป็นหมวกนินจาเนาะ ส่วนการกลับมาของตัวละครอีกครั้งก็แน่นอนนะผมสะสมอัญมณีหยกนะครับผมก็น่าจะเป็นแพลตินัมก็ขอเรียกว่าหยกแล้วกันเนาะแล้วก็เหรียญเพชรนะผมที่เหลือก็ตามปกติทั่วไปเลยว่าได้นะครับผม โอเคก็เอาตรงๆนะมึงก็สรรหาทำไม่พอแล้วมึงยังสรรหาเขียนตัวย่ออีก เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆ คือเหนื่อยใจแบบมากๆเลยว่าได้นะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ก็สำหรับตัวละครนี้ก็ ไม่รู้ว่า คิดเอา จะหาหรือไม่หานะครับผมแต่สำหรับผมคือผมไม่หา เพราะว่ามัน ไม่ ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะครับผม นะโอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย